จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งการเตรียมงานบุญประจำปี บุญเดือน 4 ของชาวอีสานบ้านเฮาเนาะ มีหยังแหน่ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าพี่น้อง สิ่งแรกที่เบเบ้พามาเบิ่งการเตรียมงานของชาวอีสานบ้านนาแคเนาะ ในงานบุญประจำปีเนาะ ก็คือการเฮ็ดธุงอีสานจ้า ธุงอีสานเนาะจ้า ตรงกับภาษาไทยแปลว่าตุงเนาะ หรือธงก็ได้จ้า ชาวอีสานบ้านเฮาเนาะ มีความเชื่อว่าผู้ใดได้เฮ็ดตุงหรือธงถวายในช่วงบุญประจำปีนี้จ้า ก็ถือว่าได้บุญกุศลหลายคักเนาะจ้า แล้วก็ตุงหรือธงเนี่ย เขาเจ้ามักเฮ็ดขึ้นในยามบุญ ไว้ประดับตกแต่งวัดวาอารามให้สวยสดงดงามเด้อจ้าเด้อ ต่อไปเฮาก็มาเบิ่งลักษณะของกี่จ้า กี่สำหรับทอหูกที่เป็นธุงอีสานเนาะ ก็สิเป็นมีขนาดยาวแหน่จักหน่อยจ้า เรื่องของความยาวเนาะ ส่วนความกว้างนี่ก็สิอยู่ประมาณจักฟุตก็ได้จ้า ประมาณฟุตก็ได้เนาะ การทอธุงอีสานนี่เขาเจ้าสิบ่ใช้ด้ายเสียบแบบเด้จ้า เขาเจ้าสิใช้ไม้ที่เหลาแล้วเนาะ เสียบเข้าไปตามแบบ สังเกตเบิ่งก็ได้จ้า แล้วก็ค่อยต่ำหรือทอเข้ามาเนาะ ก็มีหลายแบบหลายลวดลายจ้า ส่วนมากก็สิเป็นลายโบราณอีสานเก่าเนาะ แล้วก็มีการปรับแบบให้เข้ากับยุคสมัยแหน่จ้า อาจสิเป็นรูปปราสาท รูปช้างก็ได้จ้า อันนี้ก็เป็นวิธีการทอเนาะ ในปัจจุบันนี้ก็บ่ค่อยได้เห็นแล้วการทอตุงด้วยมือแบบนี้เนาะ ก็ถือว่าเบเบ้ก็พามาเบิ่งแล้วก็เก็บมาฝากพี่น้องทุกคนเนาะ ได้เห็นไปพร้อมๆ กันจ้า จ้า ต่อไปนะจ้า เฮาก็มาเบิ่งเขาเจ้าร่อนหมากขามจ้า จ้า อันนี้เฮาก็มาเบิ่งการสานไซใหญ่เนาะ ปกติแล้วก็เฮาก็สิสานไซไปดักปลา จับปลา เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวอีสานจ้า แต่ว่าสานไซใหญ่นี่เอามาไว้ประดับตกแต่งให้ลูกหลานเฮาได้เบิ่งกันจ้า ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวอีสานที่มีมาตั้งแต่โบราณจ้า จ้า อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านของชาวอีสานบ้านนาแคเนาะ อันนี้ก็เป็นการเตรียมบุญงานประจำปีของวัดวิริยกิจพิสาร บ้านนาแค จังหวัดอุดรธานีจ้า นำมาฝากต้อนพี่ต้อนน้องเด้อจ้าเด้อ จ้า ที่เฮาเห็นอยู่นี่ก็เพิ่นก็กำลังเตรียมไม้ไผ่เนาะ กำลังเหลาไม้ไผ่เพื่อเอาไปเฮ็ดไซใหญ่ที่เฮาเห็นหว่างหนึ่งนั่นล่ะจ้า จ้า ต่อไปก็สิได้พักกินข้าวกินน้ำเนาะ สำหรับมื้อนี้เบเบ้ก็ขอพอไว้ส่ำนี้ก่อน ไว้พ้อกันเทื่อหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า